คุณผู้ชมครับวันนี้ Free Fire เปิดโหมดใหม่ให้เล่นแล้วนะฮะ โหมดนี้มีชื่อว่า Lone Wolf Strike Out เปิดให้เล่นตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 23 มีนาคมนะครับ เจ้าโหมดเนี้ยอารมณ์มันจะคล้ายๆกับ 4v4 โหมดนักแข่งอ่ะ ก็คือเปลี่ยนจากทีมละ 4 คนเป็นการแข่งแบบโซโล่ตัวต่อตัวแทนนะ ใครชนะเนี่ยก็ได้ไปรอบต่อไป ใครแพ้เนี่ยก็เสียมีดแล้วก็อาจจะตกรอบได้นะครับ เดี๋ยวไปดูการเล่นจริงกันเลยดีกว่านะฮะว่ามันเล่นยังไงไปชมกันเลยครับ วิธีเล่นโหมดนี้ก็ง่ายๆครับ คือเริ่มเกมมาเนี่ยเราก็จะอยู่กับผู้เล่นคนอื่นๆในโซนต่อสู้นะ และนี่ก็คือรายชื่อผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดนะครับ มี 7 คน ผมอยู่อันดับที่ 2 นะ มาดูกันว่ารอบแรกเนี่ยจะเจอกับใครนะครับ เจอกับอันดับที่ 9 นะฮะ ก็จะมีร้านค้าขึ้นมาให้เราเลือกซื้ออาวุธ อยากใช้ปืนอะไรก็จิ้มได้เลยนะครับ โหมดนี้ไม่ต้องใช้เงิน ซื้อได้เต็มที่ มาพร้อมลุยครับ เริ่มเกมก็ตัวต่อตัวฮะ มีระเบิดอะไรก็เคลี้ยงไปก่อน มันมีระเบิดน้ำแข็งกับระเบิดแฟลชให้เราใช้อย่างละลูกนะครับ ต้องค่อยๆเล่นนะ เพราะว่า ตายแล้วตายเลยนะครับ คนนี้เขาเล่นแคมป์นะ เสียงอยู่ขวา เปิดไปก่อนหนึ่งชุด มีวงบีบนะ ไม่เข้าวงเหรอ ไม่เข้าวงตายนะ แคมป์นานไม่ได้นะครับ วงบีบ ผมชนะนะครับ คนที่แพ้เนี่ยก็จะเสียมีด1เล่ม ส่วนคนชนะเนี่ยมีดจะอยู่เท่าเดิมนะครับแล้วก็ตอนนี้ระบบสรุปคะแนนแล้ว ผมกลายมาเป็นอยู่อันดับที่ 4 นะครับ และรอบนี้เราเจอกับอันดับที่ 8 ก็เลือกซื้ออาวุธเหมือนเดิมครับ ส่วนใหญ่โหมดนี้จะเน้นเป็นปืนใกล้นะ ไม่ค่อยมีใครเล่นปืนยิงไกลเท่าไหร่นะครับ มาครับ รอบที่ 2 ตอนนี้คู่ต่อสู้ผมเหลือมีด2เล่มนะ ถ้าผมชนะเขาจะเหลือมีดเล่มเดียว เจอละ เควียงระเบิดไปก่อน ลูดไปหนึ่งปื๊บ ลูดไปหนึ่งปื๊บ ลูดไปอีกหนึ่งปื๊บ เบลวี่ เรียบร้อยนะครับ เขาเสียมีดไปอีก1เล่มตอนนี้มีดผมยังเหลือครบ3อันนะครับ นี่นะครับ สามารถกดดูรายชื่อผู้เข้าแข่งขันแล้วก็คะแนนได้นะ ระหว่างรอ หรือเราจะวิ่งไปดูเขายิงกันก็ได้นะครับ เนี่ย สามารถยืนดูจากข้างบนได้ กดกระโดดลงไปได้ไหม <laughs> กระโดดไม่ได้นะถ้ากระโดดได้นี่บันเทิงแน่ลงไปช่วยเขายิง เนี่ยมันจะมีโซนต่อสู้ทั้งหมด4ห้องนะถ้าเราแข่งจบไวก็วิ่งมายืนดูได้นะครับ แล้วก็เขามีระเบิดติดมือมาให้เราเขวี้ยงเล่นด้วยนะ แต่ระเบิดมันจะไม่ได้ทำ damage นะครับแค่เขวี้ยงเล่นอย่างเดียว ตอนนี้สรุปคะแนนแล้วนะครับผมขึ้นมาอยู่อันดับที่2และรอบนี้เจอกับใครครับ เจอกับที่5ครับว่าที่5นี่เขาเหลือมีดแค่2เล่มนะถ้าเกิดผมชนะเนี่ยเขาก็จะเหลือมีดแค่เล่มเดียวนะครับถ้ามีดใครหมดนี่ก็คือกลับบ้านนะไม่มีสิทธิ์แข่ง เจอแล้วข้างหน้า ลูดไปหนึ่งปึ๊บ เจอศัตรูเราต้องรีบวิ่งไปล็อกเอาไว้ น่าจะอยู่หลังกำแพง เอาไปหนึ่งลูกแม่มาขวาอีก เอาไปอีกลูกสแนปยิงไปหนึ่งชุด คนนี้ก็เล่นแคมป์นะแต่เขาอยู่ขอบวงเดี๋ยวยังไงก็ต้องวิ่งเข้ามาสแนปไปอีกชุด เอาไปอีกชุดวิ่เป็นนะเนี่ย ไอ้วอไวซะด้วย เรื่องวุ่นๆของ วัยรุ่นวิ่งอยู่ขอบวง ไม่เข้าใช่ไหม ไม่เข้าเดี๋ยวพี่เข้าเอง เอาปืนลูดกกหูโชว์ไปหนึ่งที เรียบร้อยนะครับเขาก็เสียมีดไปอีกเล่มหนึ่ง และตอนนี้ระบบสรุปคะแนนใหม่แล้วนะครับผมยังคงอยู่อันดับที่2นะรอบนี้เจอกับใครครับเจอกับอันดับที่8เอ้ยคนนี้ชื่อคุ้นๆเหมือนเจอกันไปแล้วรอบหนึ่งนี่นาระบบจับคู่กลับมาให้เจอกันอีกครั้งแต่ว่ารอบนี้เขาเหลือมีดแค่เล่มเดียวนะครับถ้าเขาแพ้ก็คือจะหมดสิทธิ์ลงแข่งเลยนะสามารถยืนดูข้างบนได้อย่างเดียว ลุยเลยฮะ ลูดไปหนึ่งปื๊บ ลูดไปอีกปื๊บ อยู่หน้าเควียงระเบิดไป ลูดไปอีกปื๊บตอดไปก่อนเจ็บแน่นอนจังหวะนี้ เจ็บแน่นอนฮะหมายถึงผมเนี่ยเจ็บแน่นอน ไปไหนเล่าเบลวี่ เบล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  bye bye เลยน็อกเอาท์นะมีดหมด มีดหมดก็คืออดแข่งนะครับ ตอนนี้สรุปคะแนนใหม่อีกครั้งหนึ่งผมก็ยังคงอยู่อันดับที่2นะครับ สังหาร4ตาย0รอบนี้เจอกับอันดับที่1อุ้ยที่1นี่ตึงแน่นอนคนที่อยู่อันดับบนๆเนี่ยก็คือเขาชนะมาตลอดเลยไม่แพ้นะก็เลยอยู่อันดับข้างบนบนกับบนก็ต้องเจอกันแน่นอนนะครับ เจอแล้วข้างหน้า เควียงไปเช็คก่อนหนึ่งลูก ไม่โดนอุ้ยโดนอยู่ วิ่งกลับมาทำไมเอ้าพลาด ลูดไปหนึ่งปึ๊บ จะไปเฮ้ย มนุษย์ลิง ลิงจัด <laughs> หัวทิ่ม ลิงหัวแตก เรียบร้อยนะเขาเสียมีดไปนะครับสังเกตขวาบนจะมีบอกด้วยนะว่าใครสู้กับใครอยู่และคนชนะเนี่ยก็จะมีมงกุฎนะฮะตอนนี้ระบบสรุปคะแนนใหม่แล้วผมขึ้นมาอยู่อันดับที่1แทนนะครับโอ้หล่อเลยอยู่หัวตาราง รอบนี้เจอกับใคร เอ้ารอบนี้ไม่ต้องแข่งเหรอมันขึ้นว่าบายรอบ6อ๋อรอบนี้ไม่ต้องแข่งครับมายืนดูคนอื่นแข่งแทน โดดลงไปได้ไหมไปช่วยเขาหน่อย อ๋อไม่ได้ <laughs> ถ้าโดดลงไปได้นี่ฮาเลยนะลงไปช่วยเขายิงเอาระเบิดเคลี้ยงได้อย่างเดียวนะครับ คือเราต้องรอว่าจะได้เจอกับใครต้องรอคู่นี้จบก่อนนะ ชนะรัวๆมันก็ดีแบบนี้นะครับไปยิงกันเลยเพื่อน เดี๋ยวเราเคลี้ยงระเบิดช่วยระเบิดเขียวลมควันตอนนี้เป็นศึกระหว่าง คนถอดเสื้อกับคนใส่เสื้อนะครับตอนนี้ฝั่งถอดเสื้อเนี่ยถอยมาไอวอลตั้งหลักนะฮะปักธงเชียร์ไปหนึ่งทีฮะและมีการดึงหัวเล็กน้อยครับฝั่งใส่เสื้อกระโดดลงมาครับและมีการยิงกันเกิดขึ้นฝั่งใส่เสื้อล้มลงไปนะ <laughs> มีการมองข้างบนด้วย มองค้อน รอระบบสรุปคะแนนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังคงอยู่อันดับที่1นะครับแล้วก็รอบนี้เจอกับใครเอ่ย เจอกับอันดับที่2นะครับมาครับที่1เจอกับที่2เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นหัวตาราง รอบนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นของซวงดีกว่าเพื่อความมั่นใจ น่าจะตึงแน่นอนนะ ค่อยๆไปครับ เควียงระเบิดไปเช็คก่อน ไฟเดอะโฮ เนี่ยโดนด้วย ลูดไปหนึ่งปื๊บ เจ็บนะ เอาไปอีกลูก เควียงกดดันไป วิโดน ลูดไปอีกปื๊บเรียบร้อยมนุษย์ถอดเสื้อ <laughs> คนที่เล็งปืนขึ้นมาเมื่อกี้ใช่ไหม ก็เรียบร้อยนะเขาก็เสียมีดไปอีกเล่มหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมต้องรออีกคู่หนึ่งแข่งจบก่อน ตอนนี้ระบบสรุปคะแนนแล้วนะครับผมยังคงอยู่อันดับที่1เหมือนเดิม มารอบนี้เจอใครครับเอ้าไม่ต้องแข่งอีกแล้วอ่ะมันบอกว่าบายรอบ8อ๋อผมต้องรอคู่นี้เขาแข่งกันอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ใครชนะเนี่ยถึงจะมาเจอกับผมนะครับ โอเคเราก็เอาใจช่วยแล้วกันนะแม่อยากจะโดดลงไปช่วยแต่ว่าทำไม่ได้ ได้แค่เคลี้ยงระเบิดก่อกวน สร้างความร้าวฉานแน่ระเบิดนี่น่าจะทำ damage ได้ด้วยนะจะเขวี้ยงให้แตกทั้งคู่เลย <laughs> อ่ะจบแล้วนะเหมือนจะเป็นมนุษย์ถอดเสื้อชนะอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องกลับมาชิงชนะเลิศกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะ มาเจอกันหน่อยนีออนซ่ากับมีดเล่มสุดท้ายของเขาถ้าเกิดเขาแพ้เนี่ยเกมจะจบทันทีเลยนะครับแต่ถ้าผมแพ้เนี่ยก็ยังมีโอกาสแก้ตัวอยู่ มาครับ ลูดไปหนึ่งปื๊บ ยิงลมคมกริบอยู่ไหนไม่รู้นะยิงกดดันไว้ก่อน ขวาหรือเปล่า ขอเช็คระยะหน่อย Find the hole อุ้ยไม่โดน อยู่ไหนวะ นู่น ลูกนี้ละโดนแน่ Find the hole สแนปไปหนึ่งปึ๊บ มาดิ คนข้างบน เคลี้ยงระเบิดใส่ใหญ่เลย อุ้ย สวยแล้ว ไม่มีที่จุกด้วย พันยาสู้ไปตรงนี้แหละ วงก็มา อาจจะเฮ้ย มาดี เอ้า โอ้โหกำลังจะเหนียวเลย โดนเขายิงก่อนล่วงซะงั้น โอ้พลาดเลยนะครับ มีดหายไปเล่มหนึ่งเลยโถถังกะละมังหม้อ แต่ว่าผมยังมีโอกาสพลาดได้อีกรอบหนึ่งส่วนเขาเนี่ยพลาดไม่ได้แล้วนะครับ มา รอบแก้ตัว ใจเย็นข้างบน อย่าเพิ่งเขวี้ยงระเบิดไล่ เขายังไม่ปล่อยตัว รอบนี้ต้องเล่น safe หน่อยนึง อยู่ซ้ายเหรอเขาเขวี้ยงระเบิดไปซ้ายทำไม ไม่มีเหมือนข้างบนจะเขวี้ยงระเบิดช่วยบอกจุดนะเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าเขวี้ยงมั่วหรือเปล่า นี่ ลูกนี้ละโดนแน่ Find the hole เอา วิ่งหนีอีก สวยละวงมา เข้าวงเป๊บ อุ๊ย ปืนอะไรยิงอย่างเจ็บเลย เล่นปืนไกลเหรอ ปืนไกลมันต้องเข้าใกล้ อุ้ย ตึงไว้ตึงไว้ มาดี พันยาแป๊บ ฮันแน่ ไม่ให้พันเหรอ ไม่ให้พันเหรอ ปักธงแทนก็ได้ <laughs> เรียบร้อย มีดหมดอดแข่ง น็อกเอาท์กลับบ้านนะฮะ ก็น่าจะจบแล้วนะครับ หมดคู่ต่อสู้ ชนะรอบ 10 ก็สามารถคว้า Booyah มาได้ในโหมดใหม่ Lone Wolf Strike Out นะครับ เป็นโหมดที่ตื่นเต้นใช้ได้เลย ใครแพ้เนี่ยก็หมดสิทธิ์แข่งลงเรื่อยๆ และในที่สุดก็กลับบ้าน ส่วนใครชนะเนี่ยก็จะขึ้นอันดับไปเจอกับคู่ต่อสู้ที่เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นโหมดที่สนุกแล้วก็ตื่นเต้นพอสมควร ลองแวะมาเล่นกันดูแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ